สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน Knom Kho นะคะ จะมารีวิวสติกเกอร์นะคะของเรานั่นเองเป็นลายที่ออกใหม่ เป็นน้องตระกูลตัว A นะคะ แต่เราจะมาดูของแถมกันก่อนเลยอ่ะนี่เป็นของแถมนะคะที่ร้านเราเนี่ยออกแบบแถมเท่านั้นย้ำเลยนะคะ แถมเท่านั้นมีสองลายนะคะ ซึ่งถ้าใครสั่งซื้อเนี่ยก็ได้รับน้องทั้งสองตัวไปเลย แล้วก็นี่โปสการ์ดนะคะน้องเอบรูอันนี้ก็เป็นโปสการ์ดนะคะ น่ารักมากแล้วก็เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ที่ทางร้านเนี่ยออกแบบไว้แถมอีกแล้วนะคะ คือของแถมเยอะเกินไปไหมเนี่ยของแถมนะคะเต็มๆเลย แล้วก็จะมาดูนะคะลายน้องตระกูล A ทั้งหลายค่ะ น้องๆน่ารักมากเลยนะคะ สามารถดูลายเต็มๆได้นะคะที่ ไอ จี knomkho Official ค่ะ มาดูก่อนนะคะ Ellie Smile นะคะ น้องน่ารักมากเป็นกระต่ายน้อย แล้วก็ Apple with Dessert นะคะ เป็นของหวานกับน้องหมีค่ะ แล้วก็ Eddie Peach นะคะ จะเป็นลูกพีชกับน้องเอ็ดดี้นะคะ แล้วต่อไปก็เป็น Amony Cats นะคะ เป็นน้องแมวหลายๆตัว น่ารักมากเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ Alu in the space นะคะ ก็คือไปท่องอวกาศกับน้อง Alu กันดีกว่า คือน้องน่ารักมากจริงๆนะ เราไม่อยาก spoil ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ด thank you นะคะ ที่ทุกคนนะคะที่สั่งซื้อกับเราจะได้รับไปนะคะ โดยจุดประสงค์จริงๆนะคะของร้านเราที่ให้การ์ดเป็นเหมือนการ์ด thank you ไปนี่คือไว้เป็นคั่นหนังสือค่ะ ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ แต่ร้านเราคิดถึงค่ะ ไว้คั่นหนังสือนะคะ สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้อีกด้วยอ่ะเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากร้าน Knom Kho ของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ